สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะไปไหนกันครับ บิ๊กบอส แบงค์ชาติ
จะไปงานไหมไปรำมวยครับ
จะไป อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นครับ งานไหมขอนแก่น
เป็นพิธีเปิดงานครับ
วันแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
โอเค
นะครับซึ่งตอนแรกนะครับผมก็ขออภัยนะครับเรียกว่าโรงเรียนเทศบาลตำบลกุดน้ำใสนะครับจริงๆก็คือน้ำใสนะครับถ้าหาก เดี๋ยวน้องๆนะครับถ้าเตรียมความพร้อมแล้วนะครับก็ เตรียม standby เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการแสดงจำนวนทั้งสิ้นสี่หน่วยงานนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนถึงเวลาสองทุ่มตรง ในวันนี้นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นสี่หน่วยงาน โดยการแสดงนะครับในชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นการแสดงจาก เทศบาลโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสนะครับ
สวัสดี สวัสดี
นะครับสังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลกุดน้ำใส ซึ่งอำนวยการแสดงโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดน้ำใสท่านนายกวิรัตเย็นสบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รวมทั้งอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้อำนวยการประพบพาลีนนท์ ซึ่งน้องๆขณะนี้นะครับน้องๆพร้อมหรือยังครับ น้องๆ น้องๆจากโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสพร้อมยังครับ อ่ะลำดับต่อไปขอให้ทุกท่านรับชมการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสปรบมือให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
ค่ะขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ ปรบมือดังๆให้คู่ต่อสู้ด้วยนะคะ
ปรบมือให้การแสดงนะครับจากน้องๆนะครับโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะลงครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะผู้อำนวยการนะครับการฝึกซ้อมนะครับรวมทั้งทาง นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะผู้อำนวยการฝึกซ้อมนะครับร่วมถ่ายภาพกับน้องๆด้านบนด้วยนะครับ
แบงค์แบงค์ แบงค์
ค่ะขอเชิญข้างบนเลยนะคะ
ซึ่ง ซึ่งในวันนี้นะครับการแสดงชุดรำมวยประยุกต์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสสังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลกุดน้ำใสได้รับการสนับสนุนและอำนวยการนะครับโดยท่านนายกวิรัตเกษบายนะครับนายกเทศบาลตำบลกุดน้ำใส และนอกจากนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านชนิตาหอมพเนียนนะครับท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลกุดน้ำใส รวมทั้งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสนะครับท่านผู้อำนวยการประภพพาลีนนท์ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปรบมือให้การแสดงชุดรำมวยโบราณประยุกต์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชุดแรกนะครับพี่ดรุณี
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะขอเก็บภาพนิ่ง
ใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นะครับน้องๆพร้อมหรือยังครับ
เก่งมาก
นะครับซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับก็อำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการสุชาติ นะครับน้องๆก็กำลังเตรียมการแสดงนะครับ
อันนี้เป็นเรือนของอำเภอน้ำพองเรานะคะสวยงามมาก
ขอให้ทุกท่านปรบมือให้การแสดงชุดการเล่นของเด็กไทยด้วยครับ
บ้านเท่าวาน้ำพอง
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง วันนี้พวกเราจะมาแสดงการละเล่นของเด็กของเด็กไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีการละเล่นดังนี้ค่ะ ลีลีข้าวสาร หมอซอผ้า หนุ่ม
จะเลือกจุดที่นะครับ เชิญนะครับเทียนหอมกับโอกาสเพียงซองละยี่สิบบาทเทียนหอมก็มีนะครับ บางท่านจะเข้าห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปนะครับ มีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำท่านเอาเจลหอมเก็บน้ำหอมไปตั้งเวลา
อร่อยอร่อยร้านนี้
ซื้ออะไรฮะ
อร่อยอร่อย กินอย่างละไม้สองไม้ไป
กำลังโต
ซื้อไปให้ลูก เป็นไงรำมวยวันนี้
รำมวยวันนี้ สุดยอดมากครับ
จับจูดฮะ มาเกือบไม่ทัน
หิวน้ำมาก
<laughs>
เจ็บหลังมาก
หน้าดีนะขนาดหายไกลหน้าดี
เจ็บหลัง คือเจ็บหลังมากกระเด็นเราล้มไง
อืม
แล้วแบบเป็นไม้ด้วยคือ
<laughs> แสดงดีแต่แต่งเกงปิ้น
กางเกงปิ้นไง
กางเกงปลิ้นออกมา คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะ ห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่หน่อยดิ มาจะ อันนี้น่าน่ากินอ่ะไข่
อุ้ยไข่ตาครับเมื่อกี้
ดูถ่ายตอนระหว่างซื้อ
ดอกละตัว มาหนูมานี่ ดอกละสี่สิบ เอาไหมหนูให้สี่ดอก
หนูให้สี่ดอก ดอกเดียวกับพี่ก็เหนื่อยแล้วน้องเอ้ย
ให้ลองฟรี เร็ว
ป้า เขาบอกว่าให้สี่ดอกผัวพี่ดอกเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
มานี่ก่อนเลย เดี๋ยวเพิ่งเดินทิ้งกันนะ
เสร็จงานแล้ว สนุกไหม
สนุกครับ
ยอดมนุษย์ สนุกไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงค่ายแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากครับ
เหนื่อยเปล่า
ก็เหนื่อย
เดินได้ทั้งวัน
เดินทั้งวันครับ
เดินทั้งวัน
ฝากพี่ๆน้องๆ พ่อๆ แม่ๆ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราช่องเล็กๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับ บ๊ายบาย